ใส่ไข่ใส่ไปโลดครับเรื่องไข่ไว้ใจนายเสาเพิ่นว่าสั้น ว่าสั้น แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ใส่ไข่สองฟองเด้อครับกับข้าวสวยเด้อครับผมอันนี้เป็นข้าวสวย เสร็จแล้ว อันนี้เครื่อง เครื่องที่จะใส่เด้อครับ นี่เครื่องที่จะใส่ด้วยกันนะครับมี หมูผมหั่นลูกเต๋าเด้อครับ อ่าหมูอ่า สิมีหมูหั่นลูกเต๋าพริกสด อ่านี่ต้นหอมกับไอ้ ต้นขึ้นช่ายอันนี้ผักอ่ากะหล่ำปลี นะฮะ กะหล่ำปลีอันนี้เห็ดหอมเอ้ยเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองครับผม อ่าเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ผมสิใส่ผสมผมสิผสมอันนี้ก่อนเด้อครับ เอาหมูผสมก่อนเด้อครับ เอาหมูกับอ่าอันนี้ผสม หมูกับเห็ด อืม ตีให้เข้ากันครับ ตีให้เข้ากันเลย ปรุงรสชาติครับผมปรุงรสชาติอันนี้ผงขนอเด้อครับผมผงขนอใส่จักหน้อยเพิ่มรสชาติ พริกไทยพริกไทยจักหน้อย ซีอิ๊วขาว ผมมักซีอิ๊วขาวเด้อครับ เดี๋ยวพริกกับไอ้นั่น พริกกับต้นหอมขึ้นช่ายนะผมค่อยโรยโรยหน้าที่หลังนะครับ มามามาไปไปไปพี่น้องไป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 เข้าไปเฮ็ดกันไปเฮ็ด มาเบิ่งหน้าเตาโลดมาเบิ่งหน้าเตาโลด โอ้ อันนี้ผมกะ ว่ำ ผมว่ำกระทะไว้แล้วก่อนเด้อครับผมผมว่ำกระทะไว้ก่อนแล้ว ให้มันร้อนจักหน่อยเด้อครับ ใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกครับผม ใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปอีก เราสิได้คุณค่าทางอาหารเด้อครับ อืม ตามนี้เลยเด้อพี่น้อง ไข่สองฟองเด้อครับผม นี่ตีรสชาตินี่ยังให้เข้ากันเบิดเลย นี่ ใส่ยังสี่เลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเด้อครับผม ปิดฝาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องปิดฝาจักหน่อย เบิ่งกำลังเดือดเลยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อึ๊บชึ่งพี่น้อง เอาเพิ่มรสชาติเลยครับใส่พริก ใส่หอมได้เลยครับผมใส่พริกใส่หอมได้เลย พอประมาณนี้เด้อครับผมประมาณนี้เลยครับผมปิดฝาครับ ปิดฝาไว้รอจะข้าวเด้อครับ หัว เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาใส่จานเลยครับใส่จานเลยใส่จานเลยครับใส่จานเลย อ่ามาเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิแซ่บบ่ อึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องครับเรียบร้อยแล้ว ก็สิเป็นแต่กินเป็นแต่แซ่บเด้อล่ะพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ปาดรส